สวัสดีครับ ผมบูลจากบริษัท Hitachi Sunway นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำเกี่ยวกับคำสั่งวัดนะครับของเวอร์ชันใหม่นะครับ ตั้งแต่เวอร์ชัน12 ขึ้นมาเนี่ยนะครับคำสั่งวัดนะครับจะถูกนะครับแพ็คมาไว้ในคำสั่งเดียวเลยนะครับ ก็คือคำสั่ง Measure คำสั่งเดียวเลย คราวนี้มาดูคำสั่ง Measure กันว่านะครับมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองนะฮะมาดูนะฮะลักษณะคำสั่งวัดที่ผมจะใช้ก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมใช้ใน type รูปแบบ Object นะครับ ทุกอย่างเป็นค่า default หมดเลยนะฮะ อย่างเช่นผมต้องการจะวัดระยะจากฝั่งนี้ผิวนี้จนถึงผิวนี้นะครับ อยู่ที่ 0.27 นะครับ นิ้ว อันนี้นะครับเป็นมาตรฐานนะครับ ใน Group Setting มีอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ Associative นะครับ ก็จะเป็นระยะห่างนะครับ Display Annotation ก็คือต้องการให้โชว์ Dimension ด้วยนะฮะนะครับ แล้วก็พวก Show Information Window นะฮะนะครับ คราวนี้ถ้าเกิดผมโอเคไปปุ๊บนะครับ ตัว Dimension ตัวนี้ก็จะโชว์นะฮะ คราวนี้รูปแบบที่2นะฮะก็คือการวัดนะครับ angle นะครับ อย่างเช่นผมต้องการดูระหว่างตัวลิงก์สีแดงกับตัวลิงก์สีเทานะครับ ว่าทำมุมกันเท่าไหร่ อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็นะครับเลือก type เป็นแบบ vector นะฮะ type แบบ vector นะครับ ผมเลือกเส้นขอบแรกนะครับ เส้นขอบที่2นะครับ โปรแกรมก็จะบอกนะฮะอยู่ที่ 14.48 องศานะฮะ 14.48 องศานะครับ แล้วก็นะครับโอเคคราวนี้นะครับตัว dimension อันแรกที่ผมให้เนี่ยนะครับเป็น 14.48 ธรรมดานะฮะ คราวนี้ผมมีเพิ่มเติมก็คือผมให้นะครับระหว่างนะฮะอันนี้นะครับเป็น angle เหมือนเดิมนะครับ ก็คือระหว่างเวกเตอร์กับเวกเตอร์นะครับกับอันนี้นะครับ 14.43 แต่ว่าผมเลือก associative ด้วยนะครับ associative นะครับ คราวนี้มาดูผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน อันดับแรกสิ่งที่แตกต่างก็คือนะครับสีนะฮะอันนี้เป็นสีชมพูนะครับ อันนี้นะครับเป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียว คราวนี้นะครับถ้าเกิดผมนะฮะเลือกนะฮะตัวสีแดงนะครับ แล้วผมใช้คำสั่งนะฮะ move object นะครับ move component นะฮะ move component นะครับ move component สมมุติว่าผม rotate สักนิดหนึ่งนะครับ สิ่งที่แตกต่างก็คือนะครับ angle ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับจะเปลี่ยนเป็น 32 ละนะครับ จะเปลี่ยนเป็น 32 ละนะครับ แต่ angle ด้านบนเนี่ยนะครับจะเท่ากับค่าเดิมเสมอนะฮะก็คือมันไม่ได้เลือก associative ไว้นะฮะนะครับ ผมขออนุญาต undo นะครับ ลบ dimension ทิ้ง คราวนี้ต่อมานะครับฟังก์ชันในการวัดในรูปแบบอื่นๆนะฮะเช่น Object นะฮะเช่น Object เนี่ยนะครับอย่างเช่นผมต้องการจะวัดระหว่างพื้นนี้จนถึงผิวนี้นะครับโดยรวมเนี่ยผมเลือกพื้น กับผิวด้านบน นะครับระยะห่างที่มันเกิดขึ้นนะครับ ระยะห่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเป็นระยะห่างในแนวที่เป็น มินิมัม นะครับก็คือจุดที่สั้นที่สุดนะฮะ แต่ว่ามันก็ยังไม่ใช่ระยะจริงเพราะว่านะครับขอบชิ้นงานเรามันนะฮะ ขออนุญาตซูมเข้าไปใกล้ๆนิดหนึ่ง นะครับขอบชิ้นงานเรานะครับมันมีเบนนะฮะ คราวนี้นะครับผมก็เลือกในส่วนของเวกเตอร์เพิ่มเติมก็คือผมวัดในแนวแกนนะฮะ ตั้งฉากกับผิวนะฮะหรือว่าผมเลือกไปที่ผิวเลย นะครับผมมีเวกเตอร์ช่วย นะครับระยะในการวัดเนี่ยนะครับมันจะวัดตามแนวนะฮะแนวแกนที่เรา control นะฮะ อันนี้นะครับเป็นตัวช่วย คราวนี้เพิ่มเติมอีกนะฮะ เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เป็น Object นะครับเราจะใช้ควบคู่กับนะครับ selection filter นะครับ selection filter ตรงนี้ นะครับ selection filter ตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกเปลี่ยน Object ได้ว่าเราจะเลือกจาก face จาก curve นะครับ หรือว่าจากนะครับตัว solid body ผมลองเปลี่ยนนะครับเป็นในรูปแบบของ face ให้ดูก่อนนะฮะ รูปแบบของ face เนี่ยนะครับเราจะใช้ต่อเมื่อนะครับเราทำการวัดพื้นที่ผิว นะครับ อย่างง่ายๆเลยผมต้องการพื้นที่ผิวนี้นะครับผมก็จะเห็น area ละนะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับ สมมุติว่านะครับผมบอกว่าต้องการนะฮะ2ผิวนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยพอเราเลือกผิวที่2เนี่ยนะครับมันจะวัดนะครับเป็นแบบ Object Distance ให้นะครับมันจะไม่ได้วัดพื้นที่ area 2 ผิว นะฮะ คราวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าพื้นที่ area 2 ผิวผมขอ reset ทีหนึ่งนะฮะ ผมปรับเป็นตรงนี้เป็น face อีกนะฮะเป็น face ถ้าเกิดพื้นที่ area 2 ผิวนะครับเราจะใช้ อันด้านล่างที่ชื่อว่า Object Set นะครับ Object Set นะครับทำมาไว้สำหรับนะครับมากกว่า1 Object นะครับก็คือผมเลือกผิวทั้งหมด นะครับผิวแรกได้ area 1.539 นะฮะ ผิวที่ 2 ด้วยเนี่ยนะครับ area ผมจะเพิ่มเป็น 2.2 นะฮะ 2.218 128 นะฮะ อันนี้เป็นการเลือกแบบนะฮะ มากกว่านะครับมากกว่า1 Object คราวนี้ Object เองเนี่ยนะครับเราสามารถเลือกเป็น Solid Body ได้ เมื่อใดก็แล้วแต่ที่เราเลือก Solid Body นั่นหมายความว่านะครับเรากำลังจะวัดนะครับความน้ำหนักนะครับวัด volume นะครับหรือวัดผิวทั้งหมดของตัวชิ้นงาน นะครับสิ่งที่เราได้นะครับ ชิ้นงานหน่วยของผมมันเป็นนิ้วนะครับมันก็จะเห็นหน่วยนะฮะแตกต่างกันนิดหนึ่งก็คือ นะฮะพวก volume นะครับได้เป็นนะครับลูกบาศก์นิ้วนะครับ mass นะครับน้ำหนักได้เป็นนะฮะเป็นหน่วยนะฮะหน่วยอังกฤษ คราวนี้นะครับต่อมานะครับในรูปแบบของ Object นี่อีกนะฮะ ถ้าเกิดเราต้องการนะครับรู้ขนาดของตัว diameter นะฮะ diameter อย่างเช่นนะครับผมต้องการจะรู้นะครับ diameter ของนะครับผิวอันนี้นะครับผมคลิกเลือกไปปุ๊บ นะครับมันก็จะบอก radius นะครับ 0.1875 นะครับ radius นะครับ 0.1875 ถ้าเกิดต้องการเป็น diameter นะครับก็จะมี drop down ให้เราเลือกเปลี่ยนเป็น diameter ด้วยเช่นกันนะฮะก็เป็นนะฮะ 0.375 นะฮะ 0.375 บางทีนะครับเราขี้เกียจคลิกเลือก Object นะครับอยากทาบดูแล้วก็รู้เลยว่าขนาดเท่าไหร่นะฮะ มันก็จะมีในส่วนของที่เป็น นะครับ เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ Other นะครับ นะครับบางครั้งเราอยากจะทาบดูนะครับขนาดนะครับอย่างเช่นนะครับเราวางไปบนผิวตัวนี้นะครับมันก็จะบอกขนาดนะครับ radius มาให้เราเลยว่าขนาด radius เนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับโดยที่ไม่ต้องไปเปิด option ที่ผมบอกก่อนหน้านี้นะครับต้องขอโทษทีนะครับก็คือวางทาบไปเลย นะครับแต่บางผิวเนี่ยจะไม่ขึ้นเพราะว่านะครับ ถ้าเกิดเป็น assembly นะครับพวกนี้มันจะต้อง active part ก่อนก็คือ load นะครับเป็นแบบ fully load นะฮะ มันถึงจะนะครับพอวางทาบปุ๊บนะครับขนาดพวกนี้ถึงจะมานะฮะ คราวนี้ step ต่อมานะครับคำสั่งในการวัดนะฮะ มันก็จะมีตัวช่วยอีกก็คือการวัดแบบนะครับแบบ from reference object from reference object เนี่ยสมมุติว่าผมบอกว่าพื้นสีเขียวเนี่ยนะครับเป็นจุดอ้างอิงของผมนะฮะ แล้วก็ผมติ๊กนะครับเป็นแบบ from reference object นะครับ status object 1 ของผมเนี่ยจะเปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนไอคอนละ นะครับจะเป็น from reference object นะฮะตรงที่จุดแดงๆผมนะฮะชี้อยู่ from reference object นะครับผมก็สามารถเลือก object ที่2นะครับเลือก object ที่2นะครับเลือก object ที่3angle ผมไม่ต้องการละนะครับผมต้องการแค่ระยะอย่างเดียว นะครับเราสามารถเลือกเปิดปิดสิ่งที่เราอยากจะดูได้นะฮะว่าเราต้องการดูอะไรบ้าง นะครับ อันนี้นะครับผมก็จะได้ อีกรอบหนึ่งนะฮะผมใช้นะฮะ reset ก่อนทีหนึ่งนะฮะผมก็เลือก object แรก นะครับผมติ๊กเลือกเป็นนะครับ from reference object ผมเลือก object ที่2นะครับ object ที่3 object ที่4นะครับ นะครับ angle ผมไม่เอา นะครับเลือก show display associative นะครับแล้วก็โอเค นะครับผมก็จะมีนะครับ dimension นะครับบอกขนาด นะครับ dimension บอกขนาดของแต่ละนะฮะแต่ละจุด นะครับตรงนี้ นะครับก็เป็นภาพรวมนะครับของคำสั่งในการวัดนะครับก็ NX นะครับจะเลือกคำสั่งมาเหลือคำสั่งเดียวละนะครับกรุ๊ปคำสั่งทั้งหมดนะฮะมาเหลือคำสั่งเดียวนะฮะ ก็ คำสั่งนี้นะครับก็จะครอบคลุมการใช้งานเลยนะฮะแต่ว่าข้อสำคัญก็คือการมาเปลี่ยน selection ในการเลือก object นะฮะ